ขอบคุณมากครับผม ครับไปได้แต่กลับมาได้นะครับผม ขอโทษนะครับที่นี่เปิดแอร์แช่ปลาเหรอครับผม
หนาวหนาวมากอ่ะ
ฮะ
มือแข็งหมดแล้ว
มือแข็งเอาแข็งแค่มืออย่างเดียวนะเว้ย
เออ
มีใครจะสละเสื้อกันหนาวให้มือกีตาร์ผมไหมครับ มือกีตาร์ผมนิ้วแข็งไม่สามารถดีดกีตาร์ได้แล้วตอนนี้ อะไรนะครับ ใครไหนเนี่ยใคร ไหนอยู่ไหนใครจะกอด โอ้โหเนี่ยมาแต่เสียงเนี่ย เป็นทหารใจกล้ากันหน่อย มีไหมใครจะสละเสื้อกันหนาวให้สักคนไหม ทุกคนเขาก็หนาวเหมือนเราด้วยแหละ
เออ
ดูแล้วไม่น่าจะมีใครสละหรอก เพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้แหมความหมายแต่ละเพลงที่เราจัดเตรียมมาเพื่อ แฟนๆโดยเฉพาะครับผมบางทีคิดนะเวลาการที่จะไปร้องเพลงในงานวันเกิดแต่ละเพลงเนี่ย จะร้องเพลงอะไรดี จะร้องเพลงที่ร้องได้อยู่แล้วมันก็ไม่ตรงกับสิ่งที่อยากจะร้องให้ฟัง จะร้องเพลงใหม่ๆที่เขาฮิตกันมันก็ไม่ได้ตรง สิ่งที่เราอยากจะสื่อสารเพราะฉะนั้นบางทีเพลงฟังกันให้ดีมันจะแทนคำพูดผม ในเกือบทุกๆเพลงที่เตรียมมา แต่ส่วนใหญ่แล้วนั้น ก็ไม่ค่อยจำเนื้อไม่ค่อยได้บ้างนะครับแต่อยากร้องก็คือคงไม่มีโอกาสที่ไหนแล้วแหละที่จะ ร้องเพลงและนั่งดูเนื้อแบบนี้คงทำได้เฉพาะในวันเกิดตัวเองแล้วก็ร้องกับครอบครัวแฟนคลับของพวกเราแค่นั้นเองนะครับ เพลงต่อไปมันเป็นเพลงที่บอกว่า ถ้าวันหนึ่ง ไม่มีแฟนคลับ สมมุติอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่มาก แม่เคยคุยกับแม่ถ้าวันหนึ่งแกไม่มีแฟนคลับแกจะทำยังไงนะ ก็บอกว่า ก็ไม่ทำยังไงให้ทำยังไงทำอะไรไม่ได้ เพราะตอนเรามาเราก็ไม่มีใครเหมือนกัน เกิดมาคนเดียวตัวคนเดียวเหมือนกัน มีดีไหมดีมากมันเป็นกำลังใจในการทำงาน ทุกๆอย่างคือเป็นครอบครัว ถ้าเสียไปเสียใจไหมเสียใจเพราะ คนในครอบครัวจากไป แต่ว่ามันเป็นวัฏจักรใครตอบจริงนะใครจริงนะ จริงๆถ้าเกิดว่าผมไม่ได้คิดกับแฟนคลับเป็นครอบครัวจริงๆนะ ผมคงโกรธและผมคงไม่ให้อภัยมากๆอะไรหลายๆเรื่องที่แต่ผมก็รู้สึกว่า แก่นของความการกระทำของแฟนคลับของผมในครั้งนั้นมันยังมีของความรักอยู่ไง เราไม่ได้มองว่า เขาทำแบบนี้ เพราะว่าอะไรอย่างอื่นคือแก่นมันคือความรักมันชัดเจนเพราะฉะนั้นมันก็ยังทำให้เราอยู่ได้เหมือน แฟนกันทะเลาะกัน เพราะว่าแก่นเพราะว่าเป็นห่วงกันไงเพราะว่ากลัวจะเกิดนู่นนี่นั่นมันเกิดจากความรักเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้มันยังอภัยกันได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่แก่นมันหายไปนั่นคือไม่รักแล้วนั่นคืออยู่ด้วยกันไม่ได้ เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นแฟนแฟนคลับหรือใครครอบครัวใครที่อยู่ด้วยกันแล้วพอมันไม่รักกันแล้วเนี่ยคือจะต้องจบแล้วสะบั้นแต่ถ้าเกิดว่าแก่นความรักยังอยู่เนี่ยโอเค ฮะ อะไรพี่หนิงเป็นอะไรพี่หนิง เนี่ยเห็นชื่อเหมือนแม่ผมแล้วใหญ่นะ พูดเก่งไหม ครับก็อะไรอย่างนั้นก็นี่คือสิ่งที่เราต้องคิดบวกไง รู้ไหมว่าสิ่งที่ทำให้ผมคิดอย่างเนี้ย คือทุกคนเลยนะผมไม่จำเป็นต้องคิดอย่างนี้ได้ก็ได้อะไม่รู้ว่าตลอดที่เข้ามาเป็นศิลปินดาราเนี่ย มันมีเรื่องราวมากมายทำให้สมองเรามันต้องคิดว่าจะทำยังไงกับเรื่องราวแบบนี้กับคนคนนี้กับเหตุการณ์แบบนี้ มันก็ทำให้เรา อาจจะโตขึ้นแต่มันโตขึ้นในมุมมองของผม ไม่ได้โตขึ้นในทุกคนโตหมด เด็กอายุน้อยกว่าผม18ปีในบางเรื่องบางอย่างเขาอาจจะโตกว่าผมก็ได้ เพราะในชีวิตเขาอาจจะไปเจออะไรมาไม่รู้ ผมเคารพทุกความคิดไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่และผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมมาพูดวันนี้ ผมว่าทุกคน น่าจะเข้าใจในมุมมองความเป็นผมที่อยู่มาอะไรเงี้ย ก็เลยอยากเอามาเล่าหรือถ่ายทอดให้ฟังว่า ตลอดระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับผมและทำให้ผมได้คิด ได้เห็นอะไรได้โตขึ้นมายังไงโตขึ้นจากคนที่คุณสร้างขึ้นมา โหวตขึ้นมาตอนเดอะสตาร์ 9แล้วมาอยู่ตรงเนี้ยชีวิตมันเป็นยังไงบ้างแล้วมันคิดอะไรอยู่ นี่คือสิ่งที่อยากจะพูดและก็อยากจะบอกแค่นั้น และเพลงนี้เนี่ย มันก็เป็นเพลงแทนใจของผมอีกหนึ่งเพลง นะครับ ท่าครับผม ถ้าขับรถไปไม่มีเสียงเพลง ถ้าห่มผ้าเองแล้วมันไม่หนาว เธอก็เข้านอนไม่ต้องมองดาว ถ้าหากเข้าของไม่กองอย่างนั้น เธอไม่อ่านรายชื่อเมนูอาหาร เธอไม่ผ่านมุมเดิมที่ดูหนังสือ เธอไม่เจอรอยเปื้อนจางๆที่ผ้าเช็ดมือ เธอไม่รับไม่รู้ ไม่ต้องได้พบเจออะไร ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอสักที ถ้าหากทุกคืนไม่มีแสงไฟ ถ้าหากหัวใจแข็งเป็นก้อนหิน ถ้าสนามบินไม่มีเครื่องบิน ถ้าหยุดสิ้นปีไม่มีอีกแล้ว เธอไม่เปิดดูรูปที่ไปเที่ยวกัน เธอไม่เจอรายการโปรดในทีวี เธอไม่เปิดดูหนังเรื่องเดิมที่ดู ทุกที ก็ไม่รับไม่รู้ ไม่ต้องให้พบเจออะไร ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอสักที ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉัน คงไม่เป็นอย่างนี้ จากฉันเป็นคนไม่คิดอะไร ฉันก็คงลืมเธอ สักที ขอบคุณครับ